ถ้าเรามีการปลูกพืชหลากหลาย เวลาที่ราคายางเวลาราคาปาล์ม มันผันผวน เราก็ไม่ถูกกระทบมากนะแต่ขณะนี้ส่วนใหญ่แล้วปลูกยางปลูกปาล์ม มีบางส่วนของจังหวัดบางจังหวัดท่านเองที่ปลูกผลไม้ ฉะนั้นถ้าเรายกระดับเกษตรกรรมขึ้นมา ใช้เทคโนโลยีที่ดีพอใช้วิธีการสมัยใหม่ในการค้าขายสร้าง Smart farmer นี่ให้มากขึ้น ตรงนี้นี่แหละจะทำให้การเกษตรเนี่ยแข็งแรงขึ้นมา ตลาดคืออะไรตลาดก็คือท่องเที่ยว แล้วก็ส่งไปแปรรูปอุตสาหกรรม เราสามารถชักจูงนักลงทุนเนี่ยมาลงทุนแปรรูปผลไม้เราได้ ไม่ใช่แค่แปรรูปผลไม้ มาทำแพคเกจจิ้งมาทำลงมาทำแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยท่านทราบไหมครับว่า BOI เนี่ยมีแพ็กเกจเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย ใครที่มาลงทุนขนาดใหญ่ เน้นการพัฒนาชุมชนเกษตร มีการผลิตมีการท่องเที่ยวภายในมีการทำสิ่งที่ครบวงจรที่จะสามารถส่งออกได้ BOI ให้สิทธิพิเศษ สูงมาก ฉะนั้นอันนี้คือการเชื่อมโยงระหว่างเกษตร ท่องเที่ยว และก็อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมนั้นเรามียางมีปาล์มแต่ productivity ของเราเนี่ยผลิตภาพการผลิตของเราเนี่ยต่ำเพราะว่าเราเทคโนโลยีเราไม่สูงพอฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีการสร้างสิ่งจูงใจ ให้คนเนี่ยมาลงทุน เพราะทำไม เพราะว่าเรามีท่าเรือน้ำลึก ที่สงขลา เรามีท่าเรือน้ำลึกที่ระนอง สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเราสามารถกำหนดให้รถไฟความเร็วสูง ไล่มาตั้งแต่เหนือจดใต้ แล้วก็มาฉีกออกมาที่ระนอง เราสามารถเชื่อมโยงระหว่าง EEC กับ อันดามันที่ระนอง ฉะนั้นการผลิตเพื่อส่งออก มันจะสามารถส่งออกไปได้ทั่วโลกทั้งสองฝากฝั่งเลยฉะนั้นนี่คือการพูดถึงความเชื่อมโยง การคมนาคมเป็นสิ่งสำคัญที่สุด